ก็จริงๆก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้รับละครมา สองสาม ปีแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องแรกของในระยะประมาณ สาม ปีที่มารับละครค่ะ
แล้วทำไมถึงใจอ่อนคะ
ที่ใจอ่อนเหรอ
เหมือนจริงๆเราก็คิดถึงละครนะนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เรางานค่อนข้างจะมันหลากหลายอะดูแลหลายสิ่งหลายอย่างทำพิธีกรก็เยอะเรื่องลูกอีกอะไรอีกก็เลย ก็เลยที่ผ่านมาก็เลยยังไม่ได้รับ แต่ด้วยความคิดถึงก็เลยคุยกับเมย์ว่าเรา มันก็อาจจะต้องมีเรื่องเวลาที่มันอาจจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่มันเรื่องเรื่องรับผิดชอบมันเยอะอะค่ะ
คือ
พอคุยกันได้ก็โอเคก็รับ
คือพี่เป๊กไม่ได้ห้ามใช่ไหมคะให้มันเล่นบทเมียหลวง
พี่เป๊กไม่ได้ห้ามเล่นเป็นบทไหนก็ตามบทเมียหลวงอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่มีห้ามค่ะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยอยากให้เล่นละคร เพราะว่าอยากให้มีเวลาให้กับลูกอะค่ะ
ลูกกำลังเป็นวัยรุ่นด้วย
ใช่ แต่ว่าเรามารับอันเนี้ยเราก็ไม่ได้บอกเขา
อ้าว
<laughs> มันรู้อีกทีก็ใกล้ปิดกล้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋ออย่างนี้ต้องอธิบายยังไงไหมคะพี่เป๊กมีอะไร
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกค่ะ เพราะว่ามันมันรู้อีกทีก็เนี่ยแหละ
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
จบแล้วจะไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็วิ่งวิ่งค่อนข้างจะเยอะค่ะ รายการนู้นรายการนี้แล้วก็เรื่องสตูเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วรับส่งลูกเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะอ่ะเล่นเรื่องนี้ก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่
นักแสดงหน้าใหม่ค่ะ
อันนี้คือ
<laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ใช่อันนี้คือเข้าที่แล้วใช่ไหมคะพี่
ก็จริงๆมันเขาก็บอกประมาณหกเดือนนะ
อืม
แต่นี้ก็สามเดือนค่ะ ก็อาจจะยังมีแบบบวมๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิดหนึ่งอืม
นิดนึง
อืมเจอคนทักอย่างรูปล่าสุดแบบเหมือนยาย่าบ้างเหมือนปาวลีบ้างอะไรแบบนี้ไงคะ
ใช่ ค่ะ ก็ไม่มีใครทักว่าเป็นเราเลย
ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง
นั่นน่ะสิ รู้สึกไงดีอ่ะดีใจดีใจส่วนหนึ่งที่ที่คนก็ทักเราเป็นดาราที่เด็กกว่าเราอย่างนี้ไง
อ่าอืม
ก็โอเคแสดงว่าการที่เราไปทำสวยเกาหลีมันก็มีส่วนช่วยให้เราดูเด็กลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องดูเด็กลงแหละ
แล้วพี่เป๊กล่ะ แล้วพี่เป๊กล่ะคะชมยังไงบ้าง
พี่เป๊กก็บอกเออหน้าเด็กอ่ะอยากไปทำบ้าง
อืม
ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้พาไป
เออ
อันนี้คือไปดูแลตรงไหนมาบ้างอะคะ
เอ่อที่ไปทำใช่ไหมคะ ก็ปรึกษาคุณหมอว่าอยากที่จะทำให้หน้าให้หน้าตาสดใสขึ้น แต่ว่าไม่ไม่เปลี่ยนหน้าตาค่ะ ก็คุณหมอก็จัดเรียงไขมันใต้ตา แล้วก็มีการดูดไขมันตรงเหนียงนิดนึง แล้วก็ lifting ยกกระชับอะค่ะ
อืม
ซึ่งเอ่อก็ทำการเขาเรียกอะไรทำเกี่ยวกับเรื่องผิวแบบยกใหญ่ ดูแลเรื่องผิวด้วย
อืม อืม
เหมือนแบบ
คือแสดงว่าตอนสาวๆพี่ธัญญาก็เป๊ะเนาะ
ก็สาวๆ
เป๊ะ <laughs> ตอนนี้ก็เป๊ะ
ก็จริงๆพอเราอายุเยอะขึ้นนะเนาะมันก็ใกล้จะหลักห้าแล้วอะค่ะ ความเปลี่ยนแปลงของผิวอะไรมันก็มันก็ตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเหมือนไป ไป
ดูแล
ไปดูแล อย่าง
ดูแล
ชุดใหญ่สักสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปที่โรงพยาบาล ดี เอ ที่เกาหลี แล้วก็มีการไปคุยธุรกิจกันด้วยค่ะ ก็คือเหมือนแบบทาง บี บี คลินิกของเราก็มีการโค ว่าเพราะว่าเราอ่ะมีเหมือนมีจะเรียกว่าอะไรคนไข้เหรอ หรือว่าก็คนไข้นั่นแหละที่อยากจะมาดูแลเรื่องความสวย อยากไปเกาหลีแต่ว่าไม่กล้าไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยคุยกันว่าทางเราก็จะดูแล
ก็เหมือนเอาตัวเราเป็นเคสเรียกว่าเคสตัวอย่างใช่ไหมคะ
พาไปดูแล ใช่เป็นหนูทดลองเป็นเคสตัวอย่างให้เห็นว่าโอเคนะว่าเราไปทำแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หลายคนก็มันอาจจะช่วงที่บวมคนก็แบบไปฉีดฟิลเลอร์เหรอ ไปทำจมูกเหรอ คือหลายคนนึกว่าเราไปทำนู่นทำนี่อะไรแต่ไม่ได้เติมอะไรเลยค่ะ แค่แค่เรื่องการยกกระชับ ให้มันให้มันดูสดใสขึ้นแค่นั้นเอง
แล้วทำออกมาแล้วพอใจไหมคะถูกใจไหม
พอใจ
ก็พอใจนะคะ ก็ถือว่าพอใจ เพราะว่ามัน ปัญหาที่เราที่เรามีที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปจัดการกับมันอ่ะมันก็ได้ถูกจัดการออกไปแล้วค่ะ
มันปัญหาอะไรอะคะที่เรากังวลที่สุด
แล้ว
มันก็จะมีความหย่อนคล้อยอะค่ะ เพราะว่าเนาะตามวัยอะค่ะ
เราไม่ได้เอาอะไรเติมเราแค่เอาออก
ใช่เราไม่ได้เติม เราแค่ทำการยกกระชับ
อืม
เหมือนแบบ เนาะผู้หญิงวัยใกล้เลขห้าก็จะเข้าใจดี
อืมคิดว่าคิดว่าเด็กลงกี่ปีคะให้ให้นี่ตัวเอง
เออ
อุ๊ย อันเนี้ยบอกบอกไม่ได้มั้งต้องให้คนอื่นบอก พี่หมูว่าเนี่ยเด็กลงเปล่า
ไม่แล้วอย่างพี่เป๊กมีชมไหมว่าเหมือนเหมือนได้เมียเด็ก
แต่เด็กลงจริง แต่เด็กลงเด็กลง
มี
ลง
มาก
ค่ะ แกก็มีพูดเหมือนกัน ก็แซวๆกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
นั่นแหละ เหมือนได้เมียใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ ฟังแล้วรู้สึกยังไงคะแบบ
ก็รู้สึกดี เพราะอุตส่าห์บินไปขนาดนั้น ถ้ากลับมาแล้วบอกไม่เปลี่ยนแปลงเลยนี่จะโกรธเลยนะ ก็อยากให้สดใสขึ้นแค่นั้นแหละ
อืม
มันก็ก็คือดีที่ทางทางคุณหมอที่เกาหลีเขาก็ไม่ เหมือนไม่ทำเยอะด้วยอะค่ะ จริงๆเหมือนแบบเราเรารู้สึกว่าตาเรามันก็เริ่มตกอะเนาะ เราก็อยากจะเก็บนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย หมอก็บอกยังไม่ถึงเวลา คือหมอก็ไม่ทำให้
อืม อืม
เขาก็มีเหตุผลว่าแบบทำแล้วมันจะยังไงอะไรเงี้ย เราก็เลยโอเค ก็ก็ดีใจที่หมอแบบ หมอก็ทำให้เรานิดเดียวอะ เอาให้สดใสขึ้นแค่นั้น แล้วก็หน้าเราไม่เปลี่ยน
แล้วลูกสาวล่ะคะ
ลูกสาวเหรอคะ
ชมคุณแม่ไหมคะ
โอ้ย ลูกสาวเห็นตอนหน้าบวมมาก็อุ้ยทำไมทำอย่างนั้นอย่างนี้หน้าบวมหน้าเปลี่ยนเมื่อก่อนสวยกว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย โดนลูกบ่นค่ะ
ตอนนี้
แต่พอนะตอนนี้ลูกก็ไม่บ่นละ
เอเห็นแม่สวยแล้วไงสวยขึ้น
อืม ค่ะ ก็ไม่บ่นก็เลยบอกว่า ก็เลียชอบว่าหมามีแก่หมามีก็ต้องไปดูแลตัวเองสิอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอยากทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่ทำแล้วค่ะ ไม่ไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรในหน้าตาตัวเองอยู่แล้วค่ะ แค่สดใสขึ้น
กลัวลูกกลัวลูกโกรธใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่กลัวลูกโกรธหรอกแต่ว่าตัวเองด้วยแหละ เพราะเราเราก็ไม่ได้โอ้โหอยากจะเป็นแบบเจ้าแม่ศัลยกรรมที่ ทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกก็แค่สดใสขึ้นเราก็พอใจแล้ว
เครื่องครบอยู่แล้วค่ะพี่ธัญญา
อะไรนะคะ
เครื่องครบอยู่แล้ว
เครื่องครบ
ไหน อ่ะพี่ธัญญาขออีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
เรื่องพี่หนิง
อ่าฮะ
พี่หนิงได้มาปรึกษาอะไรบ้างไหมคะหลังๆมาเพราะมันมีข่าวที่ว่าเขาหย่าแล้วอะไรแล้วอะไร
คือหลังๆมาเนี่ยเจอกันก็คุยแต่เรื่องงานค่ะ อย่างเมื่อวานก็เจอกันหนิงมาเป็นกรรมการนางงามทีมไทยงามค่ะ ก็ทางเราก็ได้เชิญหนิงมาเราก็คุยกันแต่เรื่องนางงามเรื่องงาน แต่ว่าเรื่องส่วนตัว ไม่ได้คุยกันมาพักใหญ่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็น น่าจะเป็นเรื่องที่ คือตัวเขาเองเขาก็น่าจะ settle down แล้วอะค่ะ เพราะตอนนั้นช่วงที่คุยกันบ่อยมันอาจจะเป็นช่วงระยะใหม่ๆ อาจจะมีความแบบ ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ เหมือนต้องการที่ปรึกษาแต่ณตอนนี้เขาเข้มแข็งแล้วค่ะ
เขาได้ปรึกษาไหมเอ้ยเขาได้เล่าให้ฟังว่าเอ้ยตอนนี้มันอัปเดตแบบเอ้ยอย่างที่ข่าวออกมาว่าเออเขาหย่าแล้วเขาแบบ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวต้องรอเขาพูดเองดีกว่านะคะ ว่ายังไง เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ซึ่งเราเองก็
อืม
ให้กำลังใจ ให้สู้ๆ
ส่วนตัวพี่ย่าเองก็เหมือนว่าช่วงมีช่วงหนึ่งก็โดนทัวร์ลงเหมือนกันที่บอกว่าเรา
อืม
เอาคำขอโทษของคนบุคคลที่สามมาบอกพี่หนิง
บางคนจะเข้าใจว่าเราเข้าข้างอีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่ค่ะ มันแค่เป็นการรู้จักกัน แล้วก็เหมือนเขาส่งสารมา เราก็โอเคส่งสารไปแค่นั้นเองค่ะ
อืม
ส่วนการตัดสินใจจะเป็นยังไงก็แล้วแต่หนิงเลย
เราหน่อยไหมพี่ณตอนนั้นตอนที่อยู่ๆเราก็โดนแบบเฮ้ยฉันแค่แบบเออเป็นแค่
ไม่นอยค่ะ ไม่นอยเลย เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราอะ แล้วก็เราก็มีความปรารถนาดีหวังดี
อืม อืม คือตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็คือปล่อยไปตามให้หนิงออกมาเป็นคน
ใช่ค่ะ
คน
ก็เรื่องราวเป็นยังไงก็ต้องถามจากตัวเขาเอง
เดี๋ยวนะได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ